ตามติดทีมชาติ 25 พฤษภาคม เข้าแคมป์วันที่ 1 อีก 21 วันก่อนงาน PNC
มันได้แค่งูงูปลาปลา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอโคตรนะ
ห้องซ้ายมือเป็นห้อง เอาไว้สำหรับซ้อมนะพี่
เย็ดลูกเฮียมันเท่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮียมันหรูจังวะ
ไอ้ไว้ข้างบนไว้ห้องข้างใน
ถามจริงทุกห้องเป็นอย่างนี้หมดเลยปะ
ใช่
อันนี้คืออีกห้องนึงเหรอ
ใช่ครับพี่
ห้องอีกที
อ๋อแต่คือว่าเสียงไม่ทะลุกันปะหรือทะลุ
ไม่ทะลุพี่มันมีกระจกเก็บเสียง
คือตะโกนด่าได้ปะ
ได้ลองดู
ก็คือไม่ได้ยิน
ใช่
ไม่มีใครได้ยินเพราะไม่มีคนอยู่ไหนห้องนอน
ขึ้นบันไดไปห้องขวามือครับ
มึงก็แบ่งกัน6 คนเนี่ยนอนยังไงก็ได้
ได้ เฮียใครวะฮัลโหลแจนเฮียทำไมแค่มึงเท่จังวะน้อง ไม่เป็นไรกูมานั่งก่อนเดี๋ยวกูจัดของอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวมึงมาตอนไหนก็มาตอนนั้นน่ะ ได้มึงเจอกันเฮ้น้องชาย
เดี๋ยวขอไปดูชั้น2นิดนึงเพราะว่า
ได้
เตรียมไฮไลท์มาให้ชั้น2
ไฮไลท์เหรอ นี่เลยไฮไลท์กูบอกเลย
คือตอนแรกอ่ะก็บอกก่อนว่ามันไม่มีแต่พอทีมชาติ
กู request มาเฉพาะเลยนะเนี้ยบอกเลย
request ก็จัดให้เลย
โอ้โห ก็เลยกราบขอบพระคุณมากๆเลยฮะ CEO นะฮะท่าน CEO ทั้งหลายบอกเลยไอ้ที่ถูกใจจัด คือบอกเลยว่าถูกใจทุกคน ดีมาก
ถูกใจสายสุขภาพใช้คำนี้ดีกว่า
สายสุขภาพเฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นก็สุขภาพด้วยไง เป็นไงหนู
VIP ด้วย
แบบนี้คือจะได้ซ้อมอยู่ใช่ปะ
โอ้โห ไอ้ที่นี่กูอยู่บ้านไหมเนี่ย
เอ้า
โคตรฟินอ่ะนี่กูอยู่บ้านไหมเนี่ย
ให้กูพูดสักประโยคละ
ต้องทำอะไรวะ
ของฟัน
เป็นไงพี่แจความรู้สึกกลับมาแคมป์ในรอบกี่วันเนี่ย
คิดถึงโคตร
ตั้งแต่เจอยู่กันหมด
กี่วันในรอบกี่วันกี่เดือน
คิดถึงโคตรไม่รู้ว่านานอยู่มั้ง เฮ้ยพี่กินไปไหน
เขารอคุณตั้งแต่2 ทุ่มอ่ะ
ก็พี่กินบอกมา4 ทุ่มมา
ใครมาถึงบ้าง
ตอนนี้ถึง ที่แคมป์ประมาณ3 ทุ่มเลทไปชั่วโมงหนึ่งก็มีพี่กินมาถึงก่อนหลังนะพี่กินมาถึงช้ากว่า
กี่โมงนะ
3 ทุ่ม ไม่รถมันติดฝนมันตกหนักมาก
นาฬิกาผมไม่ตรง
ใช่เอานาฬิกาไม่ตรง
ใช่
เย้เลย เดี๋ยวเจอกันคอมพี่อ่ะ
งานขโมยเหรอ
อยู่แล้วพี่
ของจริง
บรรยากาศที่คุ้นเคยครับ ก็ เดี๋ยวพาเด็กใหม่ ลิ้มรสบรรยากาศนี้ ก็คือเข้ามาพี่กีนโทรมาบอกว่าผมโทรไปนี่หว่ากีนบอกว่าเชี่ยแคมป์มันโคตรเท่เลยว่ะเฮียกูไม่อยากย้ายมาเลยว่ะสาม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เท่าทีเท่าที
โอเคเดี๋ยวส่วนของพี่กีเป็นไงบ้างครับค้างวันแรก
ครับผมก็ วันแรกก็ต้องฝากพี่แจนเขาหน่อยให้พี่แจนเขาดูแลหน่อย
ก็ไม่มีอะไรมากตั้งแต่วันนี้คือ25ว่างใช่ไหมวันที่1ก็เหลือวันว่างวันเดียวแล้วนอกนั้นก็ยาว แม่งเที่ยวยาวดีสัส
ไม่ใช่ไม่ใช่ซ้อม ไม่ซ้อมดีกว่า
26 พฤษภาคม เข้าแคมป์วันที่ 2 อีก 20 วันก่อนงาน PNC
สวัสดีครับ ตาบอลมาแล้วครับ ไปเข้าแคมป์ เข้ามาที่บ้านพี่เองบอล ที่บ้านพี่ ไงรู้สึกถึงอวกาศปะ อันนี้ห้องเราเรียกว่าห้องเชือด
เดี๋ยวนะ
ห้องเชือดห้องเชือดไม่ใช่
ห้องซ้อม
อ๋อเฮ้ยเขาเปิดแล้วโดน
ไฟด้านซ้ายเลยครับพี่
เย้
สวยพี่น่าสบายเลย สบายเลย
แจน พี่ อันนี้ไม่รู้เป็นเรื่องกันเอง
นั่งไหนดีคิดอยู่
เลือกก่อนเลย เพราะเดี๋ยวถ้าพี่พีมา
แต่เพราะพี่ก็ไปริมนี้แหละพี่ก็ไปริมสุดเหมือนกัน
ถ้าพี่พีมาบอลจะบอกได้น้องพี่พีมาซ้ายเองไม่มีสิทธิ์เลือกนะ
โอเคได้ เรียบร้อย
ดูห้องนอนไหม ไปต่อห้องนอนต่อห้องนอน ไม่เคยเหยียบพื้นเลยเหรอ มีแค่บนลูก
ที่ห้องน้ำเหรอ
ใช่ ห้องน้ำ
ในเตียงใครพี่เพียน
ของพี่อยู่นี่
ข้างล่างอ่ะ
ไม่รู้ ว่าง
จอง
ก็ attacker ก็นอนคู่กันถูกไหม
ตามนั้น
โอเคได้ข้างล่างต่อ
อันนี้บ้านทำตัวแบบสบายๆนี่คือบ้านพี่นี่ก็ระเบียงบ้านพี่
อันนี้บ้านพี่หมดเลยเหรอ
อันนี้บ้านพี่หมดเลยที่เห็นเลย ทั้งหมู่บ้านเลย
ไว้เขาซื้อทิ้งไว้
ตัวต่างไปเนี่ยพี่เลยจังวะ
รวยเกิน
อ๋ออันนี้เราครบละเราครบละ ส่วนนี้ห้องนั่งเล่นบ้านพี่เองนะนั่งได้ตามสบายเลยน้อง อันนี้เป็นมุมอันนี้เรียกว่ามุมของพี่ คือเนี่ยอันนี้สร้างมาเพื่อพี่โดยเฉพาะเลยนี่บ้านพี่ก็คือโฟกัสที่พี่ที่สุดเลย พอพี่เข้าย้ายเข้ามาอยู่แรกปุ๊บก็คือลงมาเลย แบบดูสวยนะคือถ้าเอาจริงเลยถ้าแบบให้พูดกันตามตรงเลยฮะ อยู่อย่างเงี้ยมันมีแบบเหมือนโซน relax อะแล้วก็มีโซนจริงจังด้วยอะผสมผสมกันไป
ปกติเนี่ยเวลาหลังจากที่พักซ้อมหรือพักแข่ง ในเกมนั้นเนี่ยหลังจากพักจบหรือจบเกมนั้นนะพี่กีนกับบอลเนี่ยปกติทำอะไรนะ
ผมว่าเดินเดินเล่นแหละแล้วก็ฟังเพลงมากกว่าอาจจะนั่งอยู่บนโต๊ะ แล้ว
ก็เดี๋ยว
เดินออกไปข้างนอก
ของพี่เวลาซ้อมจบตันเดี๋ยวพี่ออกมานั่งด่าดู ไปแล้วเอาเรื่องจริงนะ คือถ้ามันแบบว่ามันเป็นโซนแบบเนี้ย มันมีอะไรให้ทำบางทีเรามานั่งพักของ นั่งจิบกาแฟเบาๆบนนี้กินน้ำหรือแบบอ่ะเฮ้ยเปิดนั่งดูแข่งย้อนหลังแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือมันก็ยังแบบ สเปซมันเหลือไงมันก็อย่างเขาเรียกว่ามันมีโซนผ่อนคลาย
เห็นด้วย
ถ้าอย่างพี่นะพี่จะโฟกัสเลยที่สุดคือโซนที่มันแบบว่าหนึ่งเงียบ หรือสองคือมันรู้สึกว่าพอมันนั่งแล้วมันจะรู้สึกแบบโฟล์เราจะไปอยู่ตรงนั้นซะมากกว่า
อื
อ่าคือจริงๆมันไม่จำเป็นหรอกที่ข้างหน้ามันคืออะไรแต่ส่วนใหญ่ขอแค่แบบรู้สึกนั่งอยู่แล้วมันผ่อนคลายอะไรเงี้ย
ม ครับ รู้สึกว่าเราสบายมันเป็นพื้นที่เราสบายใจอะเนาะ
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเราซ้อมหรือแข่งมันเครียดเนี่ย
ใช่
มีโซนพวกนี้มันจะดี นี่
มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ถ้าใครจะรู้พอนั่งอยู่ข้างพี่บอลนอนจะแบบว่าวันหนึ่งเรามันควรลงอ่ะเฮ้ยพี่กี้แบบอะไรแบบนั่งนี่นะพออยู่กับพี่มาอะไรพี่แม่งมาที่หมายแล้วพี่อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ไม่ต้อง
น้องก็เป็นไง
ติดเชื้อได้ไหม
เออ
พี่อ่ะโดนป้าย
เฮีย มีพัดลมตัวน้อยด้วยเหรอ
มีแต่มันก็ไม่ได้เอาหรอกมันเอามาเป่าหน้ามากกว่าเผื่อร้อนนะ
อ๋อ
เป่าหน้าใช่ใช่
ถ้าในห้องแข่งแบบอยากได้อะไรเพิ่มก็แจ้งได้เลยนะบอล
มึงส่องต่อได้นะเจ็บอยู่ที่มึงหมดเลย
ผมว่าเวหน้าเมืองน่าจะโอเคกว่าป่ะ
สองคันเลยเพื่อน
ขวาโผล่
สมอง
ไม่น่ามีหรอกแล้ววะมันเจ็บตัวนึง
มี รถแน่นอนมีรถแน่นอนบอล
มันขับไปทางบ้านมันขับไปทางบ้าน
เจ็บจานเจ็บ
ขับไปทางบ้าน
สองนัดแล้วสามนัดแล้วจาน
ซ้ายจะออกซ้ายจะออก
ไปกดซ้ายดิกดซ้ายดิ
มาผม
เจ็บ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 
แอนโฮมแล้ว
เอ็นทีเอ็นทีเอ็นทีไป
สวยแล้วไป
ยาวจัด
อะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าเขาเรียกว่าเรียนรู้กันไหม
ค่อยแก้
ใช่ใช่เรียนรู้กันไปมัน perfect เขาเรียกว่า perfect ที่สุดไม่มีแต่ว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคตอนเชื่อม ล่าสุดอยู่ประมาณน้ำพี่อ่ะ
ตัวหลัง
บอลต้องลงว่ะไม่ได้เอา เซฟเราเซฟเราดูหน่อยพยายามที่จะตามไปประมาณ ทำไมพี่ถึงโดนชนวะ มาผ่านมาสามกูเจาะยางตัวบ้านมาแล้วนะกูเจาะยางมาแล้ว อาจารย์มันมีคนอ้อมขวามาปะ
โอ้ยโอ้ย
เอาปะ กัน
มันได้อยู่ไม่เจ็บเท้าแต่ได้อยู่อย่างน้อยก็ได้ที่
แบบว่าผมมองว่าผลลัพธ์ของการเล่นแบบช็อตนั้นมันทีมเวิร์กได้ดีกว่าแบบผมไม่ได้ fix ว่าแบบว่าจะต้องเล่นแบบนั้นตลอดแต่ผมมองว่าสถานการณ์หน้างานมันมี choice นี้ให้เล่นนะสุดท้ายผมอาจจะตัดสินใจเหมือนเดิมก็ได้
พี่คู่กับไอบอลเลย
อย่าลืม ไม่เป็น
แต่มันไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
ไม่เอาง่ายเอาง่าย อย่าลืม
เนี่ย ดูสมมติดูมือพี่นะ
นิ้วโป้งล็อกนี้
ดูมือพี่เวลาพี่ตั้ง แล้วเอาตรงเนี้ยชิดเพื่อให้มันเป็นร่องเหมือน
บอลไม่อันนี้ถ้าถูกต้องมันต้องอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ย
เยอะไปเท่าเยอะไป
เอ้ยเฮ้ย
ไม่ลง
เยสเตอร์ต่อเลย
ต่อเลย ต่อ
เห็นไหมกูบอกแล้วน้องกูเอาไอ้เหี้ย
อุ้ย
เอาดิ
โอ้โห
ลูกมั่ว ลูกแกไอ้ลูกมั่ว เชีย
เกิน่ไปเป้า
เชี่ย
คุณใจเหลี่ยมบางเนี่ยคุณใจเหลี่ยมบาง
บอกแล้วไงวะ บอกแล้วไงวะ
ก็ง่ายง่ายทุกตัว
เดี๋ยว
เอ้า
อะไรนะ
ไหนไหนไหนมึงเอียง
เยี่ย
โอ้ยตบดำต่อ
เฮ้ย แข่งไม่ได้อีกแล้วไอ้เหี้ย